สวัสดีครับท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ขายเหรียญ ชาแนล คลิปนี้ ทางช่องเราก็นำเหรียญชนิดหนึ่งบาท เป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ เป็นเหรียญแปลก มาจำหน่ายแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม ก็มาดูกันนะครับเพราะว่าเราจะใช้เวลาสั้นๆนะครับไม่ไม่ยาวคลิปนี้ ขออนุญาตท่านผู้ชมท่านผู้ชมใช้เวลาแค่ ห้านาทีนะครับ ก็มาดูเหรียญแรกนะครับ เราจะให้ดูทั้งสอง แบบนะครับเหรียญที่เรา จะแบ่งปันในคลิปนี้ นะครับก็คือ แบบ แบบแรกนะครับเราจะให้ดูวัดเอียง วัดเอียงนะครับเราจะจับพระบรมรูปตรงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุน แบบนี้คือวัดเอียง นะครับ แบบที่สอง พระเศียรเอียงพระเศียรเอียงเราจะจับวัดตรงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุน แบบนี้พระเศียรเอียงนะครับ เหรียญที่จะมาแบ่งปันในคลิปนี้ เป็นลักษณะ ไม่ธรรมดาแบบนี้หายากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อ สั่งจองเข้ามาราคามาตกลงกันทางไลน์นะครับ วัดเอียงนะครับ วัดเอียง พระเศียรเอียง นะครับ เหรียญที่สองผ่านไป เหรียญที่สามนะครับ เหรียญนี้นะครับ ไม่เป็นที่นิยมในวงกว้าง นะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคล ใน ช่องของกลุ่ม น้อยๆนะครับ วัดเอียง พระเศียรเอียง ก็มีส่วน ที่ เอฟ ซี ติดตามช่องของเรา นะครับ เป็นบางท่าน ส่วนหนึ่งที่ชอบ แล้วก็ติดต่อขอสั่งซื้อขอแบ่งปันเข้ามาทางช่องของเรา นะครับ เราก็แบ่งปันไปในส่วนเบื้องต้น นะครับก็หมดไปแล้ว รุ่นหนึ่ง นะครับรอบหนึ่งนะครับขออภัย หมดไปแล้วรอบหนึ่งเราก็มีมาอีกรอบนี้เป็นรอบที่สอง นะครับ เราบอกเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้หลักร้อยนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อ ขอแบ่งปันมานะครับ ราคาก็มาตกลงกันทางไลน์นะครับ ตกลงกันได้ก็ได้ซื้อขายกัน ตกลงกันไม่ได้ ไม่ได้ซื้อขายก็ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ซีเรียสนะครับ เรายินดีแบ่งปัน อยากได้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ของท่านผู้ชมนะครับ ไม่อยากได้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกของท่านผู้ชมนะครับ แต่ทางช่องของเรามีแล้วก็อยากแบ่งปัน อยากแบ่งปันให้อ่าหลายๆท่านได้ดูได้รู้ ว่าเหรียญลักษณะแบบนี้ หาง่ายหรือหายากมีจริงไหมนะครับ ก็มาดูกัน อยากดูแบบใกล้ชิดก็ขอแบ่งปันไปนะครับ ราคาไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการนำไปเรียนรู้นะครับ ก็มาเหรียญสุดท้ายนะครับ ก็เหรียญสุดท้ายนี้ เหรียญนี้เรียกว่าเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบที่แบ่งปันก็คือแบบวัดเอียง หรือว่าพระเศียรเอียง แนะนำสองแบบ เหรียญที่จะแบ่งปันในคลิปนี้ ถ้าดูแบบนี้พระเศียรก็จะเกือบขวาง ถ้าดูแบบนี้วัดก็จะเกือบขวางนะครับครับก็ถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่น่าศึกษาเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไปกับช่องขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ